พี่น้องครับ พี่น้องครับ เห็นของดีแล้วครับพี่น้อง ลูกชะโดครับ ผมเห็นลูกปลาชะโดครับผม ปุ้ย พุ้นน่ะ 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 เห็นบ่ สวด สวดอยู่ ปาด อีพ่ออีแม่ พี่น้อง ออกล่าครับมื้อนี้ สิหมานบ่เนาะพี่น้อง ไป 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 พี่น้อง อุ้ย นก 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 นกอีหลุ่มแม่ อุ้ย ผมว่าแม่นบักลาย ตามไป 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 บักลาย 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 ลูกชะโด บักลาย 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 ลูกชะโดแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ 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 อุ้ย แม่มันจะใกล้ฝูงแม่ โอ้ย เมื่อย เมื่อย ต่อ ต่อ เห็นบ่ เห็นบ่ ชะโดครับนั่น บักลายแม่ แต่รุ่นแม่เพิ่น หายแล้ว หายแล้ว พู้น ไปผืนพู้นแล้วแม่พี่น้อง แอบก่อน แอบก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเห็นผม บ่อุ้ย ไปพู้นแม่ ข้ามฝั่งไปแล้ว โอ้ บ่หันเห็นรถแม่มัน สักกะดีกะซัดซะพี่น้อง อุ้ย ปลาตองกายแม่ ปลากายก็มี อุ้ย ปลาโด ปลาโด ปลาโดอยู่ อยู่เจพุ่นแม่ เห็นแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปาด ขึ้นจิบน้ำแม่ ยิงบ่ทันพี่น้อง โอ้ย ลุ้นไหม ลุ้นไหม ไกลซะเหลือเกิน ลุ้นไหม อุ้ย ตัวใหญ่ครับ ถึงบ่น้อ อุ้ย แอบพี่น้อง แอบ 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 โอ้ย เฮ้ย สุยคางครับผม ตัวลายตำตาอยู่พี่น้อง เห็นบ่ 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 โอ้ย อุ้ย พุ้นนะลูกเพิ่น อ่ะ เอาใจเย็น เอาใหม่ เอาใหม่ ลุยกันต่อครับ ปลาสลิด ปลาสลิดหลักๆ ปลาสลิดไหม กับปลาช่อน สลิดเอาบ่พี่น้อง ถืกบ่มึงบาด ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่มา ปลาค่อใหญ่ ได้ช่อน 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 มันลอย เอ้า โดนแล้วพี่น้อง <laughs> อยากยิงปลา <laughs> ตั้งกล้องบ่ทันครับผม เดี๋ยวตามสายพี่อีครับ ก็กระบังผมก็ทีมไปทีละ ตามไปครับ ผมว่าโดน โดน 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 จังไดก็โดน โดน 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 โดนแท้ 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 ตามสายไปพี่น้อง โดน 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 คอปลาค่อไหม ปากกัดเอาน้ำเนี่ย ปากกัดเอาพี่น้อง โอ้ย เต็มเต็ม เต็มเต็มครับ เต็มเต็มพี่น้อง ได้ละ ตัวมันน่ะ เห็นบ่ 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 หลุดบ่นี่ หลุดบ่ ห่าวมาเป็นพวงเลยพี่น้อง อู้ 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 เต็มลำครับพี่น้อง โอ้ย เข้ากลางตัวอยู่ มันๆ ครับมื้อนี้ ลูกดอกเฮ็ดเองครับผม โอ้ บ่ได้เห็น ยิง เต็มเต็มครับพี่น้อง มื้อนี้มันหมานครับ ยิงปลาค่อซัดไกลอยู่เด้ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวขึ้นไปทางเทิงไปปลดปลาครับพี่น้อง โอ้ย มาแล้วพี่น้องผม ผมว่าแม่นสิบ่ถืกเนี่ย ไกลไรไหม กระบัง <laughs> มันอุ้ยปุ้ย <laughs> ทางลงค่อยครับ ปึ๊บ นั่นปลาขึ้นไปแล้ว ปลาครับปลา สอดเลยครับ สอดครับสอด ว่าแม่นสิบ่ถืกไหม สอดเลยไหม เขาฝั่งนี้ครับ ยิงไกลเติบไหม ออก เอ้า พี่น้อง สุดท้ายมื้อนี้ปลาโดก็บ่ได้ดอกครับพี่น้อง ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับผม พอได้แล้วแลงอยู่ครับผม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับ มื้อนี้บ่หมานครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแซ่บนัวครัวเลาะท่งนี้เด้อครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับผม สวัสดีครับ